รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้าน มูยกสยาม
แล้วขอไม่ใช่ว่าขอไม่ได้นะผมบอกแล้วขอแล้วขอได้ด้วย
เอานี่ไง
โอ้เขามีเคล็ดลับไหมอ่ะ
นี่ไงนั่นคือ ขอจุดนี้อันดับแรกที่ขอคือประทัด
ประทัด
หลวงพ่อชอบประทัด
อ๋อเหรอ
ที่อยู่ในสลาเซียนแปดที่สำคัญที่สุดคู่วัดของวัดสัมพันธวงศ์เลยก็คือหลวงพ่อหิน
หลวงพ่อหิน
เคยโดนโจรกรรมนะครับห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ถ้าดิฉันทานกล้วยสุกแล้วดิฉันไม่ต้องผ่าตัดดิฉันจะสร้างพิพิธภัณฑ์คุณแม่ให้ที่นี่ที่ไหนที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อุ้ยเหลือขนลุกเลยเหรอ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบกันในรายการคุยยกบ้านมูยกสยาม
สวัสดีครับ คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชนรัศมีค่ะ
อ่าวันนี้คุณพาผมมาที่ไหนเนี่ย
แถวเยาวราชจ้ะ
เดี๋ยวเยาวราชเยาวราชเอ๊ยยังไงเนาะเยาวราชเยาวราช
อืม อ้าวแถวนี้ของกินเยอะไงก็วันนี้จะชวนมากินข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่หรอเออ
นี่คุณผู้ชมก่อนเข้ารายการยังบ่นอยู่เลยเออพี่ก๊อฟหนูอวบขึ้นไหมชวนไปกินแล้วเหรอ
อืม
ทำงานก่อน
อ่ะได้ค่ะ
เออเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไม่อยากบอกอ่ะให้ทายดีกว่าเออปกติเวลาเราพาคุณผู้ชมอ่ะไปมูเราก็จะพาไปขอพรกับพระกับเจ้าใช่ไหม
เออเอออ่าอ่า อ่า อ่า
แต่วันนี้เราจะมาขอพรกับฆราวาส
คารวาส
เออก็คือแบบคนธรรมดา
ย่านเยาวราช
ใช่
คุณแม่บุญเรือน
เก่งอ่ะก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่วัดสัมพันธวงศ์แห่งนี้ละค่ะ วันนี้ก็เลยต้องพาคุณผู้ชมอ่ะมาเป็นลูกรักของแม่
อู้ดีมากวิธีเป็นลูกรักต้องทำยังไงอะ อะไรวะ
สังเกตไหม
ก็แต่งตัวตามปกตินี่ใส่เสื้อยืดคุยยกบ้านมือยกสยามอ๋อผูกโบมาผูกโบ
โอ้โห วันนี้เขียวตั้งแต่หัวยันหางแล้วเนี่ย
เฮ้ย โบเฮ้ยต่างหูอะเฮ้ยกระโปรงอุ้ยแต่แว่กรีดกำไรอะ
เขียวหมด
เฮ้ยรองเท้า
เขียว
เฮ้ยเขียวทั้งตัวปะเนี่ย
ใช่อุ๊ยก็เขียวว่าตอนนี้เอาจริงป่ะหน้าเขียวมาก
ทำไมอะ
กระโปรงรัดแน่น
โอ๊ยเกินไปแล้ว
คือเขาบอกว่าแม่บุญเรือนชอบสีเขียว
อ๋อเหรอ
คนที่มาขอเรื่องธุรกิจการค้าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นแอบเป็นเคล็ดลับอันนึง
เออ อ้าวงั้นอย่ารอช้าสิไปหาไปเลยดีกว่าไปหาแม่ดีกว่า
ไปเลยไหม อ่า ไป
เดินยังไงน่ะโอ้โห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 
ช่วง เปิดตำนานมู วัดสัมพันธวงศารามวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหารค่ะ เป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมมีคูคลองล้อมรอบวัด เชื่อมต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกกันว่าวัดเกาะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า รัชกาลที่หนึ่ง ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งพระอาราม และสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี พระโอรสในรัชกาลที่หนึ่งผู้ทรงสถาปนาวัดนี้นั่นเองค่ะ
พี่ก๊อฟ
ยังไง
ทิพพาพี่ก๊อฟเนี่ยขึ้นมาที่อุโบสถ
อืม
ซึ่งอุโบสถแห่งนี้พี่ก๊อฟสังเกตไหมว่าใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ก็เราขึ้นมานี่คือสามชั้นนะพี่ก๊อฟ
โอ้
เป็นอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นในประเทศไทยอันนี้จะถือว่าใหญ่เป็นอันดับสอง
ว้าว
เออ แล้วก็วันนี้อาจจะต้องขัดใจพี่ก๊อฟนิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปกติพี่ก๊อฟจะชอบคุยกับพระสนทนาพระใช่ไหมคะเตรียมจะก้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พี่เนี่ยพี่จะจะลุก เนี่ยจะ
อ่ะเนื่องจาก
นมัสการ ยังไง
เนื่องจากว่าเทปนี้เราบอกแล้วว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับฆราวาสผู้ทรงศีลที่ให้พรให้คนสมปรารถนาได้
ครับ
ดังนั้นคนที่เราจะคุยด้วยก็เลยขอเป็นฆราวาสเหมือนกัน
อ๋ออ๋อเหรอ
เออได้ไหมได้ไหม
จะนมัสการแล้วนะเนี่ย
อ่ะแต่เดี๋ยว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 ก็น่าจะได้มั้งเดี๋ยวลองดู
โอ้เหรอ
<laughs> นี่เลยค่ะพี่มหาสวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
แต่ชื่อพี่มหาแปลว่าเคยบวช
พี่มา ต้องเคยบวช
จะจะเคยบวชนะครับ
นะ พี่ถนอมเพ็งมณี
เออ
จ้ะ
อืม
นะพี่ถนอมนี่เป็นคนที่ดูแลพิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าหลายๆคนเรียกพี่มหาพี่มหา
ค่ะพี่มหาพี่มหาดูแลมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
โอ้โห
อืมก็สิบกว่าปีแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เป็นเรือนที่พี่มหาดูแลอยู่
จ้ะ
อืม
จ้ะ
แต่ตามธรรมเนียมค่ะคุณผู้ชมมาวัดอย่างที่บอกอย่างแรกเราต้องมากราบพระประธาน
อ่าอ่า
ถูกต้อง
ที่อุโบสถก่อนนะคะทำไมพระอุโบสถที่นี่ถึงมีสามชั้นเลยคะ
อ่า ถูกต้อง
เออในสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่เป็นคนวางเขาเรียกอะไรพิมพ์เขียว
ครับ
หลังแรกที่วัดสรนาถธรรมารามแต่เล็กกว่าที่นี่
ค่ะ
อ๋อ
เล็กกว่าที่นี่หลังที่สองคือพระอุโบสถ วัดสัมพันธวงศ์ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย สามชั้นที่เราอยู่ข้างบนเนี่ยจะเป็นพระอุโบสถเป็นที่ที่พระสงฆ์ทำสังฆกรรม
ค่ะ
ส่วนชั้นที่สองเป็นศาลาการประเรียน
อื
นะครับส่วนชั้นที่สามเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยเป็นสำนักเรียนพระปริยัติธรรมที่ถือว่าเป็น
ม
อืม
เบอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วพระประธานที่อยู่ที่พระอุโบสถค่ะนะคะ
อืม
เหมือนมีสององค์
มีนามว่ายังไงเออค่ะ
ใช่ครับมีมีมีสององค์นะครับองค์บนเป็นองค์พี่องค์บนก็เรียกว่าพระนราสภทศพล
ครับ
องค์พี่ก็คือเป็นพระอุโบสถหลังเก่าเราก็ได้อัญเชิญขึ้นมาไว้ที่นี้ส่วน
อ๋ออ๋อ
องค์ล่างเนี่ยเป็นองค์น้องที่เราหล่อขึ้นในปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่คือเป็นพระประธานประจำวัดสัมพันธวงศ์
ค่ะ
เคยเคยมีคนมาขออะไรที่นี่ไหมเป็นพิเศษอ่ะ
อ๋อที่นี่วัน วันวันหนึ่งผมเจอก็ ร้อยร้อยแปดพันเก้า
อ๋อ
เออ
เขาก็
อ๋ออ๋อ
นะครับก็เรียกว่า
แล้วแต่จะขอกัน
แล้วแต่จะขอแล้วขอไม่ใช่ว่า ขอไม่ได้นะผมบอกแล้วขอแล้วขอได้ด้วย
เออ
เอานี่ไง
โอ้เขามีเคล็ดลับไหมอ่ะ
นี่ไงนั่นคือ ขอจุดนี้อันดับแรกที่ขอคือประทัด
ประทัด
หลวงพ่อชอบประทัด
อ๋อเหรอ มาที่ชั้นสองแล้วนะครับ
ค่ะ
อือ
ชั้นนี้เนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เข้ามาแล้วสะดุดตาทิพย์มากเลยค่ะคือมีรูปของหลวงปู่แหวน
ถูกต้อง
เออทำไมถึงต้องเป็นหลวงปู่แหวนที่นี่อะคะ
เออ หลวงปู่แหวนออกเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดรุ่นเราสู้สิบแปด
ฮะ
สิบเก้า ยี่สิบที่วัดสัมพันธวงศ์ทั้งหมด
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เห็นไหมครับ
โอ้เพิ่งทราบเนี่ยอ๋อ
เออเพิ่งทราบอ่าแล้วก็เหรียญพระร่วงรางปืนที่โด่งดังที่ยิงไม่ออกเลยก็ออกที่วัดสัมพันธวงศ์
ครับ
อ
นี้
โอ้
นะครับ
โอ้
ืม
หลวงปู่แหวนก็เคยมาจำพรรษาที่นี่
อืม
และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นก็คือมูลนิธิสุจินโน อยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์นี้ คือเป็นมูลนิธิของหลวงปู่
อ๋อ ก็เป็นของหลวงปู่แหวน
ถูกต้องครับก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่คอยทนุบำรุงมูลนิธิอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เวลาคนที่เขามากราบหลวงปู่แหวนนี่เขาขอหลวงปู่เรื่องอะไรคะ
ขอทุกเรื่องนะครับ
อืม
ขอกับหลวงปู่นะครับแต่หนึ่งเราต้องเข้าใจแบบนี้ว่าหลวงปู่เป็นพระปฏิบัติ
ค่ะ
ฮะ
อืม
เป็นพระป่าสายกรรมฐานเพราะฉะนั้นขอกับหลวงปู่หลวงปู่ไม่ต้องการข้าวของเงินทอง
ครับ
อืม
หลวงปู่ขอแค่
ผลไม้
ผลไม้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับหลวงปู่ขอแค่ผลไม้แค่นั้น
แค่นั้นเลย
หรือจะเป็นแบบมะม่วงไทยทิพย์สับปะรดไทยทิพย์อย่างเงี้ยก็ได้นะ
ใช่ อ๋อ
สับปะรดก็ได้มะม่วงก็ได้อ๋อ
อู้
อืม
แล้วก็คือใครถวายคนนั้นก็ได้โอ้โหสุดยอดไปเลยเอาเอา
อ่า แต่ถ้าจะถวายอ่ะช่วยถวายห่อใหม่ที่ยังไม่ได้แกะกินไปแล้วได้ไหมเนี่ยเรากินไปตั้งครึ่งถุงแล้วนะเราจะถวายถุงอย่างนี้ไม่ได้เราถวายถุงใหม่
อันใหม่อันใหม่ อืม
ที่อยู่ในศาลาเซียนแปดที่สำคัญที่สุดคู่วัดของวัดสัมพันธวงศ์เลยก็คือหลวงพ่อหิน
หลวงพ่อหิน
เคยโดนโจรกรรมนะครับห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ช่วง มูเด็ดเคล็ดไม่ลับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม น้องใหม่จากไทยทิพย์สับปะรดภูแลอบแห้ง สูตรพริกเกลือยูสุ โดยเชฟมิชลิน
และมาถึงอีกหนึ่งจุด
ครับ
ที่หลายคนน่ะบางทีนะเข้ามาในวัดสัมพันธวงศ์คือเลี้ยวไปหาคุณแม่เลย
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
แต่รู้ไหมว่าจุดตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันให้พี่มหาเล่าอืม
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยเป็นสลาเซียนแปะนะครับเซียนแปะ
ครับ
แต่ที่อยู่ในสลาเซียนแปะที่สำคัญที่สุดคู่วัดของวัดสัมพันธวงศ์เลยก็คือหลวงพ่อหิน
อืม
หลวงพ่อหิน
เออได้ยินอยู่นะได้ยินอยู่
เป็น ในเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสัมพันธวงศ์เลยนะเคยโดนโจรกรรมนะครับห้าครั้ง
ครับ
ห้าครั้ง
ฮะ
คนมาขโมยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เคยโดนขโมยใช่ครับ
แล้วกลับมาได้ยังไง
สามวันก็มาอยู่ที่เก่า
อุ้ย
คือเวลาขโมยไปแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้องกลับมาคืนกลับมา
ค่ะ
อุ้ย
เป็นพระคู่วัดสัมพันธวงศ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
โหสุดยอด
แต่ เวลาขอ
ครับ
มีเคล็ดลับมีเคล็ด
ค่ะ
อืม
ลับหนึ่งประทัด สอง ต้องเป็นขนมจีนแต่ คุณต้องหาบเอาเข้ามาจากหน้าวัด
ต้องหาบเข้ามาเอง
เพราะอะไรทำไมถึงต้องหาบอ่ะพี่มหา
เอ่อเพราะหลวงพ่อหินบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันหนัก ถ้าเราหาบไหว มันก็สบาย
อ๋อแฝงคติธรรมนะ
แฝงคติธรรมแล้วพอ
ค่ะ
ด้านหน้าก็จะเป็นเซียนแปะนะครับ
ค่ะ
นั่นน่ะสิฮะเกี่ยวข้องยังไงกับที่วัดล่ะครับ
มีภาพภาพหนึ่งนะครับที่เวลาเซียนแปะจะมาวางฮวงจุ้ยแถวย่านเยาวราชเนี่ย
ครับ
อืม
ทุกครั้งเซียนแปะจะต้องมากราบคุณแม่บุญเรือน
อ๋อ
โอ้
มากราบคุณแม่บุญเรือนนะครับท่านก็เลยมีความดำริว่าเมื่อเซียนแปะเคารพคุณแม่
ครับ
ค่ะ
ก็สร้างศาลาเซียนแปะให้อยู่ใกล้ๆกับคุณแม่
โอ้คุณผู้ชมคิดอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ร้านค้าขายแถวๆเยาวราชเนี่ยนะฮะ
อืม
จะมีรูปเซียนแปะอยู่แทบทุกร้าน
ใช่
ถูก
แต่เซียนแปะ เคารพบูชาแม่บุญเรือนมาก
แสดงว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราจะขอได้ทั้งขอพรจากหลวงพ่อหินแล้วก็ขอพรจากเซียนแปะได้ด้วย
โอ้ดี สุดยอด
และยังมีเทพอื่นๆอีกอ่ะที่ที่อยู่ด้านหน้า
อ่ะนี่นี่เขาเรียกว่าเป็นฮ่องเต้ฮ่องเต้แต่ทีนี้ว่าทำไมเทพฮ่องเต้ธรรมดาถึงมีแต่ทอง
แล้วทำไมอ่ะ
อ่าเพราะว่า ชอบเงินและชอบทอง
อ
เวลาเราจะขอืเงินจะขอทองให้
ม
ขอเงินให้แปะเซียนที่เป็นผู้ชาย ขอทองให้แปะเซียนที่เป็นผู้หญิง
ค่ะ
และจุดที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะคือบริเวณไหนครับเนี่ย
เป็นชั้นสอง
อืม
เป็นชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ
ครับ
ส่วนชั้นนี้เวลาขึ้นมาจากชั้นบนเสร็จแล้วเราก็จะมากราบพระซึ่งกราบพระก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดก็คือองค์บนนั้นเป็นพระไพรีพินาศ
องค์ที่เป็นประธานตรงตรงกลางเหรอฮะ
ตรงกลางใช่ครับเป็นพระไพรีพินาศ
อ๋อเหรอ
อ๋อคือพระไพรีพินาศ
ใช่ เวลาเรามากราบเนี่ยเรามีทุกข์มีภัยอะไรเงี้ยก็มากราบท่าน ก็ชื่อท่านก็ตรงตัวอยู่แล้วครับไพรีพินาศ
ใช
อ่า
อ่า
่
ใครคิดไม่ดีกับเรา
ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเอ่อ
อะไรเงี้ยนะก็มากราบท่านให้ช่วยปัดเป่าให้หน่อย
ถูกต้องแล้วล่องลงมาก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับรอย
อืม
ครับ
พุทธบาทมีเคล็ดลับแบบนี้
ค่ะ
ถ้าเราใช้เหรียญวางให้อธิษฐาน ตั้งเหรียญให้ได้
อืม
เหรียญต้องตั้งนะครับ
ครับ
ได้แล้วสิ่งที่เราขอก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่หล่อขึ้นมาใหม่ประมาณสามสามสิบปีที่นี่เป็นพระปางอุบาท
เออ ครับครับ ครับ
ปางอุบาทที่นี้ที่พิเศษที่สุดก็คือพระพักตร์ถอดจำลองมาจาก หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เห็นไหมครับหลวงพ่อบ้านแหลมใส่บาตรพระพุทธเราก็จะเอาปัจจัยวนบาตรนะครับเวลาบนเวลาวนบาตรเราก็มีเคล็ดลับเราก็อธิษฐานเลยครับขอให้ลูกอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครชาตินี้และ
อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน
กว่าคน อย่า
อย่า
อย่าจนกว่า
จน
จนกว่าใคร
ใครอืม
ในชาตินี้และชาติหน้าขอพรเสร็จแล้วให้เรามานั่งจิตอธิษฐานนะครับ
อืม
ให้ศีรษะเราอะตรง อัญมณีตรงกลางรอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อ นี่ไงตรงจุดที่ยังทิพย์นั่งอ่ะตรงเนี้ยอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
ใช่ ในชาตินี้และชาติหน้า
ในชาตินี้และชาติหน้า
ด้วยเธอ
ด้วยเธอ
เอาสาธุปล่อย ถ้าดิฉันทานกล้วยสุกแล้วดิฉันไม่ต้องผ่าตัดดิฉันจะสร้างพิพิธภัณฑ์คุณแม่ให้ที่นี่ที่ไหนที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
อุ้ยเหลือขนลุกเลยเหรอ
สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power บัตร Planet เอส ซี บี เรทดีและเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ไทยทิปจัดโปรโมชั่น เจ็ดจุดเจ็ด ลดพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่มาถึงตรงจุดนี้ค่ะพี่มหาจะเห็นว่ามีคนมากราบไหว้แล้วก็เอาของมาบูชาแม่เยอะมาก
ครับ
อือฮึ
ตรงนี้มีความสำคัญยังไงคะ
เอ่อที่เรามากราบชั้นสองนี่นะครับ
ครับ
ด้านในเนี่ยที่เห็นองค์สีดำๆเป็นรูปหล่อ
ฮะ
อืม
คุณแม่บุญเรือนรุ่นแรก สร้างด้วยกันทั้งหมด หกองค์
ค่ะ
ในปีสองพันห้าร้อย
ปี สองพันห้าร้อย คือเป็นปีที่คุณแม่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ
อืม
ครับ
สร้างหกองค์นะครับ วัดที่หนึ่งที่อัญเชิญไปประดิษฐานก็คือวัดสรนาถธรรมาราม
อืม
วัดที่สองก็คือวัดสัมพันธวงศาราม
อืม
อืม
ซึ่งเป็นองค์นี้
ค่ะ
ครับ
ส่วนวัดที่สามคือวัดโนนขุนชัยอำเภอปักธงชัยจังหวัดโคราชส่วนอีกสามองค์อยู่บนโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ทั้งสามสาขานะครับ
โอ้ครับ โอ้เหรอ
ง่าย
โอ้
ค่ะแล้วพี่มหาทิพย์อะได้ยินมาว่าคุณแม่ชอบสีเขียววันนี้เลยใส่สีเขียวมาเต็มเลยเออ
ครับ
จัดเต็ม
ยังไงอะคะ
เออคุณแม่สมัยก่อนน่ะคุณแม่ เวลาลูกศิษย์ลูกหามากราบคุณแม่ก็เลยสั่งลูกศิษย์คนสนิทเนี่ย
ฮะ
เย็บถุง
หืม
ในสมัยนั้นน่ะจะมีที่แจกรุ่นแรกคือเป็นถุงเขียว
อ๋อ
เย็บด้วยมือ
เขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับแล้วก็ข้างในก็จะมีเบี้ยจันทร์มีสตังลู
อยู่ในถุงก็เหรอ
อยู่ในถุงมีสตังรูมีของอธิษฐานจะมีเม็ดพริกไทยจะมีข้าวเปลือกอะไรพวกนี้นะครับนะครับ
แล้วทำไมตรงนี้เราต้องไหว้ด้วยกล้วยอะคะพี่มหา
คุณแม่บอกว่าคนเราอะเวลาขัดสนขึ้นมา อะไรก็แล้วแต่
อืม
ถ้านำกล้วยมาถวายเรา นะครับถ้า
เอาได้ได้ง่ายๆเหมือนปอกกล้วยอย่างเงี้ยเหรอ
นำกล้วยมา ถูกต้อง
โอ้
ถ้าเรามีรูปหล่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน ให้ถวายกล้วยสุกแล้วก็ต้องซื้อสุกจาก ตลาดเลย
อุ้ยเหรอทำไมฮะ
เพราะอะไรอยู่ตลาดสุกไหม
สุก
ค่ะ
อ่าขึ้นรถกลับบ้านสุกไหม
สุกครับ
อ่าอยู่บ้านสุกไหม
สุกกันสิ
ก็มีความสุขไงสุขสุขสุข
ถูกต้องนานนี่คือกุศโลบายของคุณแม่
โอ้นี่เป็นเทคนิคนะ
เอ่อถ้าถวายที่บ้าน
เทคนิค
ถวายที่บ้านกล้วยสุก
กล้วยสุก
มาถวายที่วัด
ต้องเป็นกล้วยดิบ
กล้วยดิบ
เคยมีประวัติแบบนี้เอ่อกล้วยเนี่ย
ฮะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อรู้จักกับท่านผู้ใจบุญคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ดังมากก็ถือว่าระดับประเทศนะครับก็คิวจะผ่าตัดหัวเข่าท่านก็เลยมาปรึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยหลวงพ่อบอกว่าก็ถ้าเชื่อถ้าศรัทธาก็เอาซื้อกล้วยสุกมาหวีหนึ่งสิ มาไหว้แม่บุญเรือน
ครับ
เขาบอกว่าเอ้า ไหว้ก็ไหว้
อ่ะ
ไหว้เสร็จท้าเลย ถ้าดิฉันทานกล้วยสุกแล้วดิฉันไม่ต้องผ่าตัดดิฉันจะสร้าง พิพิธภัณฑ์คุณแม่
อ๋อ
ให้ ที่นี่ที่นี่ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
อุ้ยเหรอขนลุกเลยเหรอ
จริงกล้วยสุกสองลูกนะจ๊ะมีพิพิธภัณฑ์หลังนี้ครับทั้งด้านบนและด้านล่าง
สำหรับใครที่มาสักการะคุณแม่บุญเรือนจะมีบทสวดสำคัญก็คือคาถาพระชิมพลีหรือคาถาพระศิวลีค่ะจากบันทึกได้ระบุไว้ว่าคุณแม่บุญเรือนนั้นได้มาจากสมาธิจิตเป็นคาถาที่ท้าวสักกเทวราชหรือพระอินทร์นำมาถวายให้โดยเนื้อหาบทสวดได้กล่าวสรรเสริญคุณพระศิวลีผู้เป็นเลิศด้านโชคลาภใครที่ได้สวดเป็นประจำก็จะมีผลช่วยเสริมดวงโชคลาภเรียกทรัพย์ส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่อับจนมีโอกาสพลิกชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะโดยให้สวดทุกวันตามกำลังวันนะคะ
คือมีเรื่องเล่าของของแม่เยอะมากๆเนาะแต่แล้วว่าเราว่าจะยกไปสัปดาห์หน้าดีกว่า
อืม ฮะ
เวลาหมดเวลา
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องราวของแม่เยอะจริงๆแล้วเราอยากให้คุณผู้ชมดูแบบเต็มๆในทุกจุดแล้วพี่มหาก็แบบเล่าให้เราฟังแล้วบอกทุกเคล็ดลับ
ครับ อืม
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอแต่สัปดาห์นี้ขอขอก่อนได้ไหม
เอาเอาเอาได้สิได้
สัปดาห์นี้ขอก่อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมจะพาไปกราบอัฐิของคุณแม่
อุ้ยเหรอ
อัฐิของคุณแม่เราก็แบบ
มูเต็มเต็ม
เรื่องเหลือเชื่ออะไรต่างๆแบบเยอะมากอะ
ผมอยากฟังเรื่องที่ท่านแบบเดินทะลุกำแพง
หยุดสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
ช่วงมู All Day มู All Day จุดที่หนึ่งสักการะพระประธานองค์พี่และองค์น้องบนชั้นสามของพระอุโบสถค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะมาขอพรทุกเรื่องเลย แต่เมื่อขอได้แล้วนั้น เชื่อว่าให้นำเอาประทัดมาจุดถวายท่าน และลงมาที่ชั้นสองของพระอุโบสถ มาสักการะรูปหล่อหลวงปู่แหวนสุจินโน พระเกจิอาจารย์ที่คนไทยนับถือศรัทธาอย่างมาก เชื่อว่าได้มากราบสักการะขอพร เรื่องของค้าขายให้รุ่งเรือง หรือจะให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ เมื่อสำเร็จผลไม่ต้องมากพิธีค่ะ ให้นำเอาเพียงผลไม้มาถวายให้ท่านก็พอ จุดที่สองสักการะหลวงพ่อหิน พระเก่าแก่คู่วัดสัมพันธวงศาราม วรวิหาร มีเรื่องเล่าขานกันว่าเคยถูกขโมยไปแล้วถึงห้าครั้ง แต่นำกลับมาคืนทุกครั้งเลยละค่ะ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคนที่นี่สักการะขอพร และอยากจะให้สำเร็จก็มักจะนำเอาประทัดมาถวาย หรือขนมจีน แต่ต้องหาบเข้ามาด้วยตนเองตั้งแต่หน้าวัดถึงจะสำฤทธิ์ผลนะคะ จุดที่สาม พิพิธภัณฑ์แม่บุญเรือนตรงบุญเติม ซึ่งมีเคล็ดลับวิธีการขอพรด้วยค่ะ เริ่มจากการกราบสักการะพระไพรีพินาศ ขอพรให้แคล้วคลาดจากศัตรูผู้ปองร้าย คิดไม่ดีรอดพ้นภัยอันตรายค่ะ ลำดับต่อมาสักการะรอยพระพุทธบาท เคล็ดลับก็คืออธิษฐาน พร้อมกับตั้งเหรียญสตางค์ ถ้าตั้งสำเร็จเชื่อว่าพรนั้นจะสำฤทธิ์ผลเลยละค่ะ ต่อมาให้สักการะพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เชื่อว่าให้อธิษฐานนำปัจจัยวนรอบบาทก่อนถวาย และสุดท้ายไปนั่งอธิษฐานจิตให้ศีรษะเรานั้นตรงกับอัญมณีกลางรอยพระพุทธบาทบนเพดาน ก็จะเป็นอันครบพิธีการณจุดนี้นะคะ จุดที่สี่สักการะแม่บุญเรือนตรงบุญเติม เชื่อว่าอิทธิฤทธิ์ของแม่นั้นขอได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพค่ะ และถ้านำกล้วยมาถวาย ให้นำกล้วยดิบมาถวายนะคะ เพื่อจะได้บริจาคให้กับผู้อื่นได้ต่อไปนั่นเองค่ะ
ก่อนจะจบรายการนี้นะพี่ต๊อบเราก็ต้องมีอะไรให้กับคุณผู้ชมคุยยกบ้านมูยกสยาม
ครับ เอา แน่นอน
อืม
นี่
อะไรอะไร
พี่มหานุ้งทิพย์เห็นในเนี้ยเป็นโอ่งแล้วข้างในอ่ะมีพริกไทยมีเม็ดสาคูนี่คืออะไรคะ
เออ อันนี้เป็นของอธิษฐานที่คุณแม่อธิษฐานในสมัยก่อน
ที่แต่ก่อนใส่ถุงเขียวขาว
ครับ
ถูกต้อง
แดง
อ๋อเห
ถูก
เออ
รอเหมือนเป็นยาทิพย์อย่างเงี้ยเหรอ
ต้องนะ เหมือนเป็นยาถูกต้องครับเหมือนเป็นยาอ่าแล้วก็
โอ้ยเหรอ
เออ
แม่จะบอกทุกคนว่าสัจจะเราสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นแม่ก็จะมีพวกเกลือพวกอะไรพวกนี้
ค่ะ
แม่จะบอกว่าให้เรารักษาความดีเช่นดังกับเกลือรักษาความเค็มื
อ ม
ครับ
เกลือกี่ร้อยปีก็ยังเค็ม
เออเออจริง
นะครับ
ค่ะ
เออนี่แหละครับ
งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมคุยยกบ้านนะคะเข้าไปใน Facebook เลยให้คุณผู้ชม
อืม
เก้าท่านอ่ะเข้าไปใน
เออ
Facebook ได้และแน่นอนว่าเรามาได้เราก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาขอให้
ครับ
จ้ะสาธุครับ
อยู่กันไปยาวนานให้ผู้สนับสนุนทุกรายร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยด้วยค่ะ
สาธุขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
หมดเวลาแล้วนะคะ แต่วันอาทิตย์หน้าคุณผู้ชมปักหมุดไว้เลยนะคะ บ่ายโมงตรงเนี่ยพลาดไม่ได้แน่ๆนะคะ ของดีรออยู่
ครับผม
กับรายการ
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
มูยกสยาม ชนรัศมีและพี่มหาค่ะ
ครับสาธุครับบ๊ายบาย
อ่าวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่
ครับครับ
แล้วฮะส
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดีครับ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้งได้ที่ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
แม่จะบอกว่าให้เรารักษาความดีเช่นดังกับเกลือรักษาความเค็มเกลือกี่ร้อยปีก็ยังเค็ม
แต่วันนี้เราอยู่ตรงนี้คือชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นล่างเขาเรียกว่าจุดไฮไลท์ด้านในนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่ แล้วที่สำคัญที่สุดอยู่ในตลับสีแดงๆอยู่ไหน
อ่าด้านล่างนี้
ข้างล่างนี้ปะคะ
อะไรอะฮะ
อ่าตลับสีแดงโลหิตธาตุ
อุ้ย
สามคำนะคะพูดดังๆนะคะ เปิดเจอตังเปิดเจอตังเปิดเจอตัง รวยรวยรวย
Amarin Tiwi.